มื้อเช้าไปทางตลาดสีขอรภูมินี่มีแต่รถมาซื้องัวแต่ว่ามีงัวมาขาย สมปอยน้อยมื้อนี้เป็นมื้อวันพุธตอนเย็นของวันพฤหัส ที่สามสิบเอ็ดสิ้นเดือนตุลาแล้วครับ เอา เอ้มื้อนี้คือสูงในหอยผักกลางประมามาบ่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 ทันเห็นเลยพี่น้อง เอาไปเบิ่งราคานำกันเด้อ เอาเอาอีหยังนั่น ขายดีแต่ลอตเตอรี่แล้วมาไปเบิ่งราคากันพี่น้องครับ ก็เป็น แต่ละสนามผมสิบอกพี่น้องเนี่ยบ่คือกันเด้พี่น้อง บางสนามนี่ก็ก็ขายขายดีดีแต่บางสนามก็อืดอืด เอานี่ปิดกันขายล่ะ
บ่มีเบอร์ดอก
เรียบร้อย
มึงเป็นบ้า
สายเนื้อ เท่าใดเรียบร้อยเท่าใดเท่าใด
ได้ราคากัน
บ่มันสิให้ซื้อ้ไข่เยี่ยวมามีแต่ไข่คนที่เต็มอยู่นี่
โอ ตกกันตกกันอยู่ เว้ยมาสร้างว่าเนาะใส่ลูกตัวใด สองตัววะ ได้ไปไหนนี่
ทำนี่นะคิวเอ้ย
ก็ไม่ใช่พูดบ่
สิโทรบอกแม่เลยว่ามีเบอร์
ตัวละหมื่นพันห้า สิบห้าร้อยพี่น้อง ป้า
โทรไปหาหลาน
พ่อไปเลี้ยงอยู่เนาะตัวนี้สิบอกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอาไปใส่หญ้าหญ้าไม้หญ้าก็เกี่ยวเขานี่แล้วลองว่าอ้วนตึ้งขึ้นมาเลยพี่น้อง ที่ผ่านมามันมันมันกินแต่มาม่าเนาะมันเลยจอยใช่ <laughs> มันกินแต่มาม่า มื้อเช้าผมไปสีขอบ่มีงัวเลย เขาเขาไปเกี่ยวเขาวันนั้นตัวละสิบห้าร้อยเนาะสองตัวนี่สองตัวนี่
โอ้มึงสิเว้า
ตัวเดียววะ สองตัวมันตัวเดียววะ สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นสาม เนาะ สองตัวสองหมื่นสามแต่มันจะเอาคูนี่ก็สิมันสองหมื่นสองหมื่นสองนะบ่
ไหน
แน่ฮะต้องบอกสิแม่เอาพี่น้องเด้อแม่งัวไทยยังเกินยังอยู่ ไทยกลางเนาะ
แม่น
ไทยกลางมาพี่น้องครับ มันมีลูกมาตัวนึงตัวนี้อินแม่นบ่
แม่น
อีนั่นแยกลูกไปแล้วตัวนี้แม่สาวตัวนี้สิอ่อนกว่าตัวนั้น พอนมมันไข่ๆนะ เอาพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สองตัวนี่สองหมื่นสองถึงตัวละสิบห้า สิบห้าร้อยแต่ว่าไข่แม่นเอาคูนี่เพิ่นสิยก สองหมื่นสองเอาอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อย่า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 ดื้ออย่าดื้อเอา อะลอตเตอรี่ดีมากแต่หัวคำหัวหมื่นทั้งเม็ดเลยวะ มามาเอาลูกมาโทรศัพท์มาเร็วเดี๋ยวผมจะลงให้
สอง
เอาไหมเร็ว
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์ ผมว่าบลอดบนแรงเถอะเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวจะลงลงในทั้ง YouTube ไปเลยก็ Facebook ให้เลย เป็นงัวไทยไทยกลางเลยพี่น้อง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมีลูกมาแล้วว่านมมันไข่ นมมันไข่อีกตัวหนึ่งมันก็บ่จะมีลูก งัวหอยเวียดมาหลายไว้บ่นี้หอยหมดบ่นะพูดพูด เดี๋ยวสิไปถ่ายเราอยู่ดอก ไซเบอร์ไอ้น้องเมื่อกี้เนาะ <laughs> ลงหน้าลงหลัง ลอตเตอรี่เส้นเดียวปะ เอาเงินเดี๋ยวมันออกทีนึงก่อนจะเมา เออเดี๋ยวขายคำไม่ได้เสียเอามาให้ดอกเอาปะ
ดูดแล้วบ่เขา
สิไปนี่แหละประมาณวันอาทิตย์ นัดรถดูไปแล้ว วังวันเสาร์ก่อนเนี่ยมันฝนตกใส่
ผมยังไม่ได้แก้มือเจ้าเลยนะ เอางวดก้อนไปอ่ะโอ้ย
แห้งแล้วตอนนี้
เก็บ
ไหนให้เราเท่าไหร่ ให้เราเท่าไหร่ให้เราเท่าไหร่เบิ่งเนี่ย ใส่
หาพันครัวครับ
โอ้สิบห้าสิบห้าเท่านั้นน่ะ
สามร้อยครับ
สิบห้าสามร้อยเอาซ้ำนี่ หามบนต้นพี่น้องเอ้ย เนื้อบ้าทางนั้นเลย สิบห้าหาร้อยตัวบักใหญ่นะพี่น้องนี่ สายเนื้อมันต่ออยู่ คันต่อสิบ่ไว้วนเนี่ย มันระยะนะ ใส่ละง่วงกะล่ามาอย่างวะเนี่ย เอาคลิปเดียวให้จบๆเลยพี่น้อง โอ้ย ง่วงกำลังมาอะไรล่ะ เป็นยังทีมทั้งสีขอคือว่าไปแนวไปซอยงานเขาแนววังเวียนนั่น ครับบ่มีคนเลยแหม สีขอบ่มีคนเลย
ผู้ใด
มีแต่รถซื้อ วังเวียนนั่น
ผู้ใด
วังเวียนน่ะใส่ง่วยใส่ง่วยใส่
ไม่หยัง บ่มันมีหัว
บ่มีงัวเนาะงัวเขาบ่ออกมาขาย ฮะ
อย่าไปซื้อ มันถือโคมละหมื่นห้าหมดเลยนะ ไล่ออกเนาะเขาว่าโตยัง
ใส่ตัวเดียว ตัวใดหมื่นห้า
แปดตัวแปดตัวกับหกหมื่น
เขาต่อตัวเดียวอยู่บ่
มันขายพวกหมื่นห้าบ่เจ็ดหมื่น
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ ตอนนี้วงนี่กำลังตอนอยู่ เอาเอาไปยังไงนั่น โอ้ยโอ้ย
ว่าให้หกหมื่นถึงแล้ว
ย่านเดี๋ยวปาดอยู่มือแรงเถอะเด้อเฮ้ยเนี่ย <coughs> ย่านเดี๋ยวปาดอยู่มือแรงอยู่ เอาพี่น้องครับใหญ่ๆนี่ของไผ่เนี่ย
ของตะเลียน
ตัวเลียนมาตัวเลียนราคาอะไรมาเนี่ย ตัวนี้หมื่นห้าได้ปะ
ตัวนี้ห้องหมื่นหา
นั่นเห็นบ่ นี่พี่น้องหมื่นห้าของไอ้เลียนมันเด้อ
เอาไปหอดเสื่องเลยพุ่นลูกมัน
ลูกมันทุนไปหุ่นบ่
ขึ้นจากจากอยู่นั่น
โอ้
ยุ่มยะยุ่มใหญ่อยู่
หมื่นห้าเลยอยู่ตัวนี้หมื่นห้าเด้อพี่น้องเด้อ
ห้องหาพัน ห้องหมื่นหาวะ
ต้นอะไรใหญ่ตัวนั้นขายไปไหน เนื้อ
ตัวนี้ ขายไปแล้วครับ
ขายเรียบร้อยเนาะ
ครับ
โอ้ อีเด้ไอ้เลียนนี่
เศร้าสี่ห้าร้อย
ตัวไหนตัวนั้นบักใหญ่เลยบ่
ครับ มันอยากคาตรงนะ
โอ้ขามันนี่ไอเลียนเลียนมันอีกแล้ว ตัวนี้ตัวนี้สิบห้าป่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้สิ
โอ้โอ้ย
ตัวนี้หมื่นหา
มัน
บอกแล้ว
มันเป็นแม่ลูกเลย
ไปตัวใด
จะเอาแต่แม่นั่นลูกตัวขาว
ลูกบักขาวไปพุ่นบ่
เออ
เสียวแต่แม่มันแม่นหมื่นห้าเด้นี่
เออ
หมื่นห้ามีกี่ตัวของไอ้ มีตัวเดียว
มันมี ไอ
เอามาสี่
เอามาซี
ใครใครมาล่ะ
ขายตัวเดียว
โอ
กำลังลงตัวนี้ยังข่างยัง
้ โอ้
ตัวนี้ยังขาด
ข่างรถ
อย่าเอาลงมามันดื้อมันดื้อ
มันอยากบ่ทันเป็นเสือ
แล้วแม่นี่แหละไอ้แม่นี่ล่ะ แม่นี่ล่ะ
ตัวนี้เพิ่นห้องสิบเจ็ด
แม่นี่
หมื่นเจ็ดบ่
ครับ
หมื่นเจ็ดตัวนี้แม่ใหญ่ครับโค้งใหญ่เลยเลยสิบเจ็ด
ลูกแรกของเขา
ลูกแรกของเขา
ต่อกันได้ล่ะ
เอ้ยมื้อนี้คือคักคือคักอยู่เนาะมื้อนี้เนาะเป็นตาคือคักอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
ที่จังหวะหรือจังได
กระทากระทาอยู่ เอาเอาเบิ่งเอาตัวนี้เด้อ สิบห้าเอาเบิ่งมาเร็วใส่มากันเร็ว
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
สี่หนึ่งแปดสอง
สี่หนึ่งแปดสอง
ครับผม
เขาต่อยังกันน่ะ จับเสือกไปแล้วบ่ บ่ท่านได้ไปทายแล้วหนีไปแล้วว่าจากไหนขายลองร้อยไปเลยวะ ตัวนี้บ่ทายหรอกว่ามันเป็นเนื้อมันมันมันเป็นหลุดตัวตุ่ม นี่นี่นี่ ดำดีสีบ่ตก อีดำไทยให้เราเท่าใดให้ ตัวใดให้เราเท่าใดตัวใด
โอ้ย
จักโต
มันโทรหากู
แม่กับลูกตัวใด โอ้ตัวนี้บ่สิบเก้าครับแม่ลูกลูกเล่เนาะนี่แม่มันอยู่นี่ลูกมันอยู่นี่สิบเก้าไปไหนกันฮะ
ขายเลยครับขายก็เอามาขายครับ
สิบเก้าไปไหนกันสิบเก้า
ขายไปละสองเลยครับ
มือดีเราไปหามึงเอ้ยสิบเก้าตัวนี้เนี่ยนะลูกลูกเล่
ขายสองสี่สอง ตัวไหนล่ะ
นี่สองตัวอยู่
สิบเก้าตัวไหนก่อน สิบเก้าห้าร้อย เจ้าเจ้าตัวไหนไอ้เขาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ โอ้เจ้าสองหมื่นขายอยู่ห้าร้อยเอา ต่อเน่าต่อเน่า
ตัวไหนเย็น แม่นี่ก็
ตัวนี้ไร ไอ้ตัวนี้ไรตัวนี้เท่าไหร่
ผู้เจ้าของเพิ่นพุ่น
เอา ช่วงนี้เขากำลังตอนแรกของมือนี้มันกำลังวุ่นวายเลยพี่น้องเพราะว่า ผู้ต่อเอาผู้ต่อเขาสินะ ชักออกจากเขากันอยู่ ครับเวียดมาอยู่ไว้หนึ่งวันมันมาเหมือนนี้ว่าโอ้ยพวกไห้โมยุเฮ้ย พวกตัวนี้ขายเลยเว้ย
เอาเลยเปล่าเลย ค่ายนี้มีแต่ ลำดาบ
แม่นบ่
ออกตัวนี่ออกดีโคตรลำตัวนั้นดียอดบ่ยอดบ่มีน้ำ
เออเอา งัวเนื้อตอนแรกมันจะเป็นงัวเนื้อได้พี่น้องงัวเนื้อที่เขาตอนแรก ตอนตอนแรกเป็นงัวเนื้อแล้วว่าทีนี้ตอนตอนเสาร์จะเป็นงัวงามเขา งัววิดเขามาลายแล้วเว้ย ตัวนี้ขายแล้วเว้ยเพิ่งที่ขายเนาะขีดสีแล้ววะนี่ เนื้อที่เนาะตัวนี้ประมาณ สิบห้าเดี๋ยวป่ะใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวเราเอาหนีดอกโอ้ยสิญาติหลายขันเราไว้เบิดขึ้นใครให้เรางัวลงไปหนี
ไปล่ะ
โอ้ให้เราออกไปทั้งหมด เดี๋ยวพี่ก็เถิดเดี๋ยวเดี๋ยวลง เฮ้ย โอ้ยผมขอเนี่ย สองพันห้า
ปึ๊บปึ๊บเอาพาวงงัวมาเท่นี่ต่อสมอแล้วเหยียบสมอเนี่ยมี สมอเนี่ยสมอเนี่ย งัวกำลังเขาเว้ยเอาเอาเอาโอ้ยเด่นขันนี้ขันนี้เด่นเลยเว้ย เอาเบิ่งบรรยากาศเบิ่งเอางัวลงพี่น้องราคาประมาณงัวเนื้อสิขายได้อยู่แล้วพี่น้อง
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่บอกเขียนมันสัดหลดเอาเขียนมันสัดให้เบิ่งเลยเอาเขียนทางนี่
ปึ๊บ
เดี๋ยวหมื่นกอง กอง
งัวกำลังลงพี่น้องครับคึกคักคึกคักพูน เมื่อเนื้อมันตัวแรกมันจะเข่าตัวแรกพี่น้องงัวเนื้อตัวแรกมาเอาตัวแรกบ่พลาดดอก ราคาก็สิแพงหน่อยนึงเนี่ย
เอาลงมา ว่าค่ายนี่ไปซื้อบ้างนี่ คำเขาขายยังอีกแล้วจะงวนเนี่ย
ไปย่างให้เบิ่งราคามันบ่ทันได้เบิ่งราคาเลยพี่น้องเพราะว่ามันเป็นงัวเนื้อ ตัวนี้ม่านบ่วะนี่วะ ตัวนี้ของไผวะนี่วะ โอ้ เจ้าของไปใส่หมดวะ เดี๋ยวเด้อสต็อปไปก่อน